สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ
สามสิบบาทเอาเบิดบ่
ก็วันนี้มาขายของเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมแอบเติมของมานะครับ ก็พ่อไปตลาดพอดี ผมก็เลยฝากพ่อซื้อของมาให้ มีเบอร์สาม เนี่ยนะครับ เบอร์สาม สาม เอ นะครับ เบอร์สามเบอร์สวยนะครับ เบอร์สามตัวสวยเนี่ย มันจะสวยกว่า แต่ก็ยังผิวลายอยู่ดีนะครับ ผิวลายอยู่ดี แค่มีสวยกว่านิดนึง นี่นะครับ เทียบกับตัวเก่า นี่ตัวเก่ามันจะลายมาก ก็ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ ผมเติมของไปรอบนึง เมื่อเช้าก็ขายดีอยู่นะ ก็ขายหมดไป ประมาณสี่ห้าลังได้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็เติมของไปเต็มอีกรอบ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ห้า อันนี้เอามาใหม่นะครับ ตัวนี้เอามาใหม่ ฝากพ่อซื้อห้าลังนะครับ แอบเติมของนิดนึง ตอนแรกว่าจะไม่ได้เติมนะครับ พอดีพ่อไปตลาด โทรมาถามว่าจะเอาอะไรไหม ก็เลยฝากมาซะเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้าน หน้าร้านก็ประมาณนี้นะครับ เทของสวยๆเลย แล้วก็มีลูกพลับที่ผมได้มาใหม่ ตัวนี้เป็นคนละร้านนะครับ ตัวนี้เป็นร้านคุณทองใบนะครับ ร้านทองใบ ลูกอย่างใหญ่เลยนะครับ ลูกใหญ่ลูกสวยมาก อันนี้เทียบกับตัวเก่า ตัวเก่าลูกเล็กมาก ลูกเล็กอยู่นะ สาม ตัวนี้สามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบหกลูกจำไม่ได้ละ
สามสิบหก
สามสิบหกลูกนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้นับเลย เอาลังมาตั้งลูกค้าก็หยิบหยิบเอาเลยนะครับ ไม่สนใจตัวเก่าเลยนะครับ <laughs> สีมันก็น่ากินกว่ากันนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าผิวจะแข็งดีนะ ใช่ใช่ ผิวแข็งดี แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะมีลูกสุกเยอะนะครับ ลูกสุกติดมาเยอะ ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำผึ้งเบอร์เบอร์ห้าเหมือนเดิมนะครับ เบอร์ห้า สาม เอ นะครับ อันนี้ผมเทลงประมาณสี่ สี่ลังห้าลังได้อยู่ ก็เติมของเมื่อเช้าเกือบไปแล้ว เมื่อช่วงเที่ยงนะครับ ตอนที่พ่อยังไม่มาเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง โอ้โห ไม่น่ามองเลยนะครับ โชคดีพ่อมาทัน ผมก็เลยเอามาเทซะเลยนะครับ เติมของได้เวลาเติมของนะครับ กำลังสวยเลยทีนี้ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมขายไปน่าจะประมาณ สองพัน ได้แล้วแหละนะครับ น่าจะได้แล้ว แล้วก็เหลืออีกรอบหนึ่งตอนเย็นนะครับ นี่ลูกค้าเข้าพอดี
เท่าไหร่ดีค่ะ
แอบถ่ายหน่อยละกันนะครับ
เลือกได้เด้อจ้าสายน้ำผึ้งคือกันค่ะ
ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ
จ้าแต่ว่ามันเบอร์ใหญ่ตัวนี้เบอร์น้อยค่ะ
สายน้ำผึ้งเหมือนกันแต่ว่าคนละราคานะครับ ราคาต่าง ลูกค้าเกิดความลังเล ถ้าตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้งและตัวตัวยี่สิบห้าเป็นสีทองเนี่ย ลูกค้าจะไม่ลังเลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันคนละสายพันธุ์ใช่ไหม ส่วนมากลูกค้าก็กินสายน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าไอเนี้ยตัวถูกก็สายน้ำผึ้ง ตัวแพงก็สายน้ำผึ้ง มีหลายคนนะครับ ลูกค้าลังเล จะเอาตัวไหนดีประมาณนี้ครับ มันก็อร่อยเหมือนกันนะ แค่ว่าลูกลูกมันเล็กกว่า แล้วก็ผิวไม่ค่อยสวย สุดท้ายแล้วเราก็กินเนื้ออยู่ดีเนาะ <laughs> แต่ซื้อของก็เอาเอาตัวสวยไว้ก่อน อ่า ให้ดูบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ช่วงนั้นกำลังขายดีเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าขายดีมากผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ผมเทขึ้นไปอีกลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เทเพิ่ม ถ้าจะเทก็ได้อยู่ แต่ว่าไม่เทแล้วนะครับ พอก่อน กลัวเทขึ้นเทลงนะครับ มันมันจะช้ำเนาะ มันก็ยังเหลือน่าดูอยู่นะครับ เห็นไหมยังน่าแวะอยู่ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ ลูกพับ หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว ยังเหลืออีกนิดหน่อย น่าจะประมาณเกือบเกือบสองลังได้ ลังกว่าๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็หายไปประมาณสองลังแล้วนะครับ จากที่เห็นตอนที่ผมเทล่าสุดนะครับ ก็โอเคอยู่ ตัวนี้ออกดีนะครับ มาคนละสองโลสามโลสี่โลก็มี ก็ถ้าจะเทก็น่าจะได้อยู่สองลังนะครับ ได้อยู่ แต่ว่าก็เนาะ มัน มันบ่ายสามกว่าแล้วนะครับ ไม่เทดีกว่า เดี๋ยวเราเทแล้วเราก็เก็บ มันจะช้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเทเทให้มันเต็มอัตราดีกว่าเนาะ เอาไว้เทพรุ่งนี้นะครับ ก็รอบเย็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวน่าจะได้ขายดีกันช่วงนี้แหละ สี่โมงห้าโมงหกโมงเย็น หกโมงเย็นนี้ก็เก็บร้านแล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่มืด มืดแล้วคนก็เงียบเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ข้าราชการเลิกงานกันแล้ว รถก็คึกคักขึ้นมานิดนึงนะครับ ช่วงนี้กำลังคึกคักเลย สี่โมงไปหาห้าโมงครึ่งนะครับ รถกำลังเยอะ ก็ออกไปบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ก็หลังจากเมื่อกี้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ออกอยู่นะ แต่ว่าผมเกลี่ยๆให้มันดูเหมือนเยอะๆไว้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกัน ยังดูเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะเตี้ยลงนะครับ ก็ประมาณนี้ ช่วงนี้แหละ ช่วงที่ขายดีนะครับ ช่วงคนเลิกงาน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งประมาณช่วงเย็นๆนะครับ เอาละครับ ชั่วโมงสุดท้ายของเราก็กำลังจะหมดลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นแล้ว ของก็หายไปนิดหน่อยนะครับ หายไปจากห้าโมงเย็นนิดหน่อย เดี๋ยวช่วงดึกๆช่วงเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดขายของวันนี้ให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าของช่วงเย็นๆของเรามันหายไปเยอะไหมก็ ถือว่าหายไปเยอะพอสมควรนะครับพอสมควรอยู่เพราะว่าผมเทหลายรอบมากวันนี้ ผมมีของเยอะนะครับท้ายรถของอย่างเยอะเลย ผมก็เลยไม่ห่วงนะครับผมเทลงอย่างเยอะเลยนะครับ มาช่วงประมาณบ่ายสามเนี่ยนะครับบ่ายสามกว่าๆผมได้หยุดเท เพราะว่ามันเริ่มจะเย็นแล้วผมก็เลยไม่ได้เทนะครับ ก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับช่วงเย็นเนี่ยมันยังเหลือเยอะถ้าผมเทลง ช่วงบ่ายสามเนี่ยถ้าผมยังเทลงอีกผมจะได้เก็บเยอะนะครับแล้วก็ เก็บเยอะผมไม่ขี้เกียจแต่แต่มันจะทำให้ส้มของเรามันผิวช้ำนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวช่วงดึกๆเรามาสรุปยอดขายกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดขายของวันนี้กันนะครับวันนี้ผมแอบไปเติมของมานะครับไม่ได้ไปเติมหรอกผมฝากพ่อซื้อมานะครับ ก็เงินทุนลงทุนไปวันนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับนี่นะครับ ก็รวมยอดเงินทุนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทก็ค่าน้ำมันยังห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฝากพ่อมา แล้วก็ยอดขายของวันนี้นะครับ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็ยอดขายผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้แม่ผมก็กำลังแพ็คสตรอเบอรี่ อันนี้เอาไปลงตลาดเช้านะครับตลาดเช้า ตอนตีสองไปขายส่งแม่ค้านะครับทำถาดละยี่สิบนะครับ ไปส่งแม่ค้าน่าจะสามถาดห้าสิบแม่นบ่แม่
สามถาดห้าสิบ
ก็ทำถาดละยี่สิบ สามถาดห้าสิบนะครับทำแบบนี้มันจะขายออกทีละสามถาดนะครับนี่ ประมาณแปดลูกนะครับแปดลูกเก้าลูกโดยประมาณนะครับแล้วแต่ถาดไหนลูกใหญ่ก็ได้แปดนะครับลูกเล็กหน่อยก็ได้เก้า หน้าตาทำออกมาแล้วก็ จะได้ประมาณนี้นี่นะครับ ซีลเรียบร้อย ข้างล่างก็จะมีน้ำพริกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้บ้านผมเรียกแจ่ว <laughs> นี่นะครับ ประมาณนี้แหละก็คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ